ไม่อยากจะเชื่อว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งทำคลิป Switzerland คือเป็นประเทศในฝันแล้วก็เป็นประเทศที่อยากมามากๆประเทศหนึ่งแต่มันแพงก็เลยไม่ได้มี plan เร็วๆนี้ แล้วทีเนี้ยไปนั่ง search ตั๋วแล้วก็เจอแบบอัมสเตอร์ดัม Switzerland ในราคา สามพันหกร้อย บาท แล้วเราจะไม่จองได้ยังไง เราก็เลยแบบจองแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆช่างมันค่อยไปคิดทีหลัง บวกกับแบบเรามีเพื่อนอยู่ที่บาเซลด้วย เออ ก็เลยแบบว่า เออ คุยกันแล้วก็แบบมีที่พักฟรีอะไรอย่างเงี้ย แต่คือค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาออกเอง แล้วเราก็ไปดูกันว่า Switzerland นะค่าอาหารเขาจะประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าขึ้นเขาเนี่ยราคาจะประมาณกี่บาท อันนี้เราก็มาที่ชนบทของประเทศ Switzerland ก็คือจะเป็นแบบชนบทในเมืองบาเซล ก็มาดูวัวเนาะ ความฝันวัวเนื้อเต้นมาก คือมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งนะ คืออยากมาเห็นวัวใน Switzerland อะ แบบแค่ได้มาสูดอากาศของ Switzerland ก็มีความสุขแล้ว อ่า ในวันแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวจ๋าอะไรขนาดนั้น ก็คืออาจจะแบบพามาดูว่า เออ คน Switzerland อ่ะเขาใช้ชีวิตกันยังไง เป็นชนบทของสวิตอะไรประมาณนั้น อ่า ตรงเนี้ยก็คือเป็นแบบพื้นที่เดียวกันเลย แล้วก็เรื่องตลกก็คือเนี่ย ฉันไปเจอแบบเหมือนเป็นที่เปิดขวดอะติดอยู่บนต้นไม้ใช่ปะเออ นี่ก็เดินเข้าไปดูแบบ เออ คนเขาแบบมาปาร์ตี้กันหรือเปล่า แบบมันจะมีแคมป์ผิงไฟตรงนั้นได้ไง เผื่อแบบเขามาปาร์ตี้กันแล้วแบบเปิดขวดเบียร์แล้วก็แบบฉลองอะไรกันเงี้ย สรุปไม่ใช่นะ อันนั้นคือเหมือนแบบมันเป็นไว้ อาร์ ไอ พี ใครสักคนนึง คือตรงนั้นอะเป็นหลุมศพ แล้วฉันก็แบบไปเดินเหยียบเดินย่ำอยู่ตรงนั้นแหละ คือตลกมาก แต่ว่า Switzerland ไม่น่าจะมีผีเนาะ อืม เนี่ยบรรยากาศของเมืองเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภูเขาเล็กๆเนี่ย แล้วก็จะมีสิงสาราสัตว์ มีวัว มีควายให้ชม แล้วก็ระหว่างทางเราก็มาเจอเหมือนแบบ มันจะเป็นทางเดินป่า เออ ก็เลยลงไปดูสักหน่อย เพราะว่าไหนๆวันเนี้ยก็ฟรีอยู่แล้ว เนื่องจากเมื่อวานอ่ะโดน cancel flight เออ flight มันถูกอะแหละ มันก็เลย cancel ก็เลยทำให้เสียเวลาไปวันนึง จริงๆวันเนี้ยตั้งใจจะไปภูเขา แต่ไม่ทันแล้ว เพราะเพิ่งมาเริ่มบิน เอ่อ เมื่อเช้านี้แทน ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยแบบเอาอะไรชิลๆไม่ได้ออกไปไกลมาก แต่ตรงเนี้ยก็สวยอยู่นะ มันจะเป็นเหมือนแบบมีลำธาร แล้วก็มีทางเดิน มันจะมีทางแบบเข้าถ้ำต่างๆ มันจะมีถ้ำตลอดทางเลย แต่ละถ้ำมันก็จะมีบอกว่าด้านในจะมีอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน มันจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ บรรยากาศมันก็จะร่มรื่นเงียบสงบประมาณนี้เลย ก็เหมาะกับเป็นสถานที่ปิกนิกอยู่เหมือนกัน อันเนี้ยก็จะเป็นถ้ำแรกที่เราเดินมาถึงที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะเจอถ้ำอะ แต่ว่าทางเข้ามันแคบมากอะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเข้าไปเพราะว่ารูปด้านหน้าบอกว่าเดี๋ยวข้างในข้างในอะมันสวย แต่เข้าไปได้แป๊บเดียวมันมืดอะ ไปต่อไม่ไหวกลัวก็เลยออก แล้วก็มาดูถ้ำที่สองแทน ถ้ำนี้ดูจะใหญ่กว่าหน่อย แล้วก็ด้านในเขาก็จะบอกว่ามันจะมีซากจิ้งจอก มีหินงอกหินย้อยนะมีตามตามรูปที่เห็นเลย ก็เลยเออน่าสนใจเนาะขึ้นไปดีกว่า แต่เนี้ยคือเราต้องขึ้นไปคนเดียว เพราะว่าเพื่อนอะเจ็บขาแล้วทางมันชันก็เลยขึ้นไปไม่ได้ เอาจริงๆตอนขึ้นมาใจก็กลัวอยู่นะ เพราะว่าถ้ำเมื่อกี้คือมืดมากแล้วถ้ำนี้จะเหลือไหม บวกกับแบบไปคนเดียวแล้วมันไม่มีคนด้วยอะ อันนี้คือแบบเป็นปากทางเข้าถ้ำ ก็เนี่ยมันจะกว้างๆแบบนี้ แต่ว่าหาทางเข้าไม่เจออะ คือเหมือนมันตันอยู่แค่นั้นเลย สุดท้ายก็เลยเนี่ยมานั่งอยู่หน้าปากถ้ำไม่ได้เข้าไป เออ จะว่าโชคดีไหม ก็ก็ไม่จริงๆก็อยากเห็นด้านในแต่ก็กลัว เออ มันเป็นความสงสัยที่มีความกลัวอยู่ในนั้น นั่นแหละบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ แอบวังเวงอยู่นะพออยู่คนเดียว เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอเหมือนแบบกองไฟ เหมือนเป็นซากที่เขาจุดไฟกันมาก่อนอะคือยังไงคือคนนึงเข้าไปอีกคนนึงแบบฉันไม่อยากเข้าฉันขอนั่งผิงไฟรอด้านนอก งี้เหรอ เออ ก็ไม่แน่นะ เนี่ยแหละสุดท้ายก็ไม่ได้เจอทางเข้าที่แบบเป็นทางเข้าหลักอะก็เลยลง
Now we are on the land.
Someone mark there. เมื่อกี้ก็คือเป็นต้นไม้แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นรอยมาร์กไว้เหมือนเหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่แบบให้การหลงทางอะไรประมาณนั้นอะอาจจะมีคนเคยหลงทางที่นี่ แต่ทางเดินง่ายมากเลยนะ คือมันก็เป็นตามทางของมันอะอ่ะพอเดินป่าเสร็จอะเราก็ตั้งใจว่าจะออกไปหาซื้ออาหารมื้อแรกของเราที่ Switzerland กัน อากาศวันนี้คือร้อนมาก เอาจริงๆแบบมาช่วง เออ ก็มาช่วงซัมเมอร์มันก็ต้องร้อนปะ คือเราอะมาแบบยุโรปอะสองรอบแล้ว รอบก่อนก็มาเดือนนี้แหละ เดือนมิถุนาเหมือนกัน แต่ว่ารอบก่อนไม่ร้อนขนาดนี้ รอบนี้ร้อนมากแบบอุณหภูมิเหมือนอยู่บ้านเราเลยอะสามสิบกว่าองศา อันนี้จะเป็นบรรยากาศของแบบหมู่บ้าน Switzerland แล้วก็มื้อแรกที่เราไปกินก็คือเคบับ ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาท เคบับปกติเลย นั่นแหละ อันนี้ก็คืออาหารมื้อแรก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อใหญ่อะในเมือง ระหว่างทางก็กลับไปแถวบ้านเพื่อนก่อน แล้วก็มาที่สวนสาธารณะ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านเพื่อน คือมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอะแต่ว่าสำหรับเรามันเหมือนเลย เนี่ยเดินข้ามสะพานมาก็จะเจอด้านล่างเป็นแบบแม่น้ำสวยเนาะ เรียกว่าเป็นแม่น้ำได้ไหม ก็เรียกได้อยู่นะ เพราะว่ามันมันก็ดูกว้างอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ อันนี้สวนสาธารณะจริงปะ ทำไมมันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ คืออันนี้คือมีรูปปั้นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เบ้อเร่อ แล้วเดี๋ยวพอแบบเดินไปเรื่อยๆก็จะมีรูปปั้นจิ้งจอก แล้วก็ด้านในสวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีเป็ด มีหงส์ มีสัตว์ต่างๆ นกนู่นนี่นั่นเหมือนเดินมาชมสวนสัตว์ประมาณนั้น แล้วก็จะมีบึง ในบึงก็จะมีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่อยู่นะที่นี่ ถ้าตรงเนี้ยลงไปพายเรือได้อะ น่าจะฟินนะ คือรู้สึกเหมือนแบบมันมีทางแยกออกไปด้านหน้า เหมือนเป็นน้ำแล้วก็มีทางแยกอะ รู้สึกว่าถ้าพายเรือมันน่าจะแบบได้เห็นธรรมชาติมากกว่านี้ เออแต่ก็ไม่เห็นคนพาย อาจจะไม่ไม่มีให้พายเรือ เนี่ย ดูมีนก มีเป็ด ดูดิ เหมือนเดินแบบอยู่ในอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่สวนสาธารณะอะ รู้สึกว่าแบบคน Switzerland เขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่เหมือนกันนะ คือแค่เดินเข้ามาสวนสาธารณะก็รู้สึกเหมือนได้พักผ่อนจริงๆแหละ แล้วก็ด้านในอ่ะก็ร่มรื่นมีแบบปลูกดอกไม้ใดๆสีสันสวยงาม อันนี้เราก็เดินมาเจอบึงขนาดใหญ่อันนึง แล้วก็จะมีหงส์อยู่เยอะมากเต็มไปหมด แล้วก็จะมีลูกๆมันอ่ะคอยแบบจิกอาหารด้านล่าง คือน่ารักมากไปดู มันเป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดโคตรใหญ่ คือบอกได้เลยว่าใหญ่มาก เหมือนเดินเท่าไหร่ก็ไม่สิ้นสุดสักที อันนี้เดินออกมาก็เหมือนมาเจอสวนที่เขาแบบตกแต่งไว้อะ ตกแต่งเหมือนแบบ เออ เหมือนในเกมเลยอะ เกมจัดสวนอะ คือสวยเนาะ นี่แล้วก็มาเจออันนี้พอดี เขาเปิดน้ำ น้ำพุ คือมันจะเปิดเป็นเวลานะ ไม่ได้เปิดตลอด แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะมีสายรุ้งขึ้นมาด้วย สวยอะ เนี่ยพอเดินออกมาก็มาเจอต้นไม้อีก คือเขาจัดแต่งทุกอย่างสวยมาก เหมือนเป็นสถานที่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เจอน้องแมวด้วย อันนี้คือเดินไปเรื่อยๆ ก็จะมาเจอทุ่ง แล้วก็จะมีหุ่นไล่กา กามันจะกลัวไหมดูหุ่นลงไปนอนขนาดนั้น อ่ะ พอเดินเห็นปะ มันแบบเดินไม่มีที่สิ้นสุดอะ คือรู้สึกแบบ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ย เออ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบมีพืชพันธุ์ต่างๆ อันนี้เราก็ถ่ายมาเป็น เอ่อ ใต้ใบมันจะเป็นสีแดงๆเหมือนเส้นเลือดอะ รู้สึกแปลกตาดีก็เลยถ่ายมา ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลย ถ้าคนชอบพืชชอบอะไรอย่างเงี้ย มาตรงนี้ก็ได้ มันก็จะมีเหมือนแบบบอกว่า เออ ต้นไม้นี้ชื่ออะไร บรรยากาศก็คือร่มรื่น แล้วก็จะมีที่ให้นั่งพัก เออ เขาคงรู้แหละว่าเราเดินมาเยอะแล้วก็นั่งบ้าง อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเมืองกัน คือรถที่นี่ใช้ระบบเชื่อใจมาก คือไม่มีที่ขายตั๋ว แล้วก็ไม่มีคนมาตรวจ ไม่มีอะไรเลย นี่ก็คือ เมเซอร์บาเซล ก็คือเป็นที่จัดแสดงงานนานาชาติ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันเป็นอีกหนึ่งจุด signature ของบาเซลเลย แล้วก็เป็นสถานที่ชื่อดังด้วย เพราะว่ารูปทรงมันแปลกตาแล้วก็สวยงาม แล้วก็จะเดินเล่นรอบเมืองบาเซล แล้วก็บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาที่แม่น้ำไลน์คือเราชอบที่นี่มาก ไม่คิดว่าจะชอบได้ขนาดนี้ คือมันเป็นบรรยากาศที่มีความสนุก มีความแบบมีสีสัน คือต้องมาเห็นสักครั้งในชีวิตอะเคยเห็นแต่ในรีลที่คน Switzerland ว่ายน้ำไปทำงานใช่ปะคือของจริงอะเขาว่ายไปทำงานกันจริงๆ เพื่อนเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ว่ายไปทำงานเหมือนกัน บรรยากาศมันดีมากนี้คือแบบร้อนก็เลยลงไปจิบเบียร์ในน้ำ เสร็จแล้วก็มาเดินในเมืองแล้วก็มาหาอาหารกินกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านสยามดีลิเชียส อาหารอร่อยมากราคามื้อนี้ก็ประมาณ สามพันแปดร้อย บาท จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเดินเล่นชมเมือง ก็จะเป็นเมืองบาเซลในตอนกลางคืน ก็จะเป็นแม่น้ำช่วงกลางคืน บรรยากาศดูโรแมนติกอยู่นะ อันนี้เราก็เดินมาที่โบสถ์โบสถ์หนึ่งที่เห็นแบบ ตอนที่ถ่ายแม่น้ำอะ ฝั่งตรงข้ามจะมีโบสถ์อันนี้แหละ แล้วก็จะมี street art อะไรใดๆ เนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองบาเซล วันนี้เป็นวันที่แบบตื่นเช้ามาแล้วตื่นเต้นมาก เป็นวันที่ตื่นเช้าที่สุดตั้งแต่อยู่ยุโรปมาแล้ว ก็คือวันนี้เราจะได้ไปภูเขาที่เป็นภูเขาจริงๆแบบยิ่งใหญ่อลังการสักที เมื่อคืนคือตอนนอนใช่ไหมรู้สึกแบบเมื่อไหร่จะเช้าสักที คือตื่นเต้นอะอยากไปเห็นภูเขาไวๆ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็นั่ง search Google ว่าแบบจะไปที่ไหนดี เพราะว่าภูเขาใน Switzerland มันมีเยอะใช่ไหม เราก็จะหาที่ที่ใกล้บาเซลมากที่สุด มันมีหลายที่เลย แต่เราเลือกเป็น Engelberg ที่เราจะไป เพราะว่าที่เนี่ยมันสามารถแบบเห็นความสวยงามของภูเขาได้โดยอาจจะไม่ต้องแบบซื้อกระเช้าขึ้นไป คือมันสามารถซื้อกระเช้าขึ้นไปก็ได้ แบบซื้อ cabin ที่แบบเออจ่ายเงินแล้วก็ขึ้นไปดูแบบยอดเขาไปดูความสวยแบบนั้นก็ได้ หรือว่าไม่ต้องเสียเงินมันก็ยังคงเห็นความสวยอยู่ อันนี้ก็คือแบบเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆ เผื่อแบบเออเราไม่อยากขึ้นเขาเราไม่อยากจ่ายเงินอะไรเงี้ย ข้างล่างมันก็ยังสวยและอีกอย่างหนึ่งคือรถมันสามารถขับไปถึงได้อะแล้วมันสามารถไปด้วยรถไฟได้ด้วย มันมันไปง่ายอะที่นี่ก็เลยแบบถือว่าตอบโจทย์ในหลายเรื่อง และนี้ก็คือบรรยากาศริมข้างทาง คือข้างทางสวยมากอะมันจะมีความเขียวขจี แล้วก็มีวัว มีทุ่งหญ้า คือมัน คือแบบแค่เห็นนะก็รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันแล้วอะเหมือนไม่ใช่ความจริงเลยอะเหมือนเป็นความฝันอะ คือข้างทางยังสวยขนาดนี้ อันนี้คือเริ่มเข้าเขตของ Engelberg แล้ว คือยังไม่ได้ถึงดี แต่แบบเริ่มเข้ามาในเขตก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โห ขนาดตรงนี้ยังสวยขนาดนี้ แล้วถ้าแบบไปถึงมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทาง คือมองได้ไม่เบื่อจริงๆ แล้วบางจุดคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการสวยมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ เราก็มาถึงที่ Engelberg กันแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเห็นปะ คือแบบมันสวยโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินอะ เอาจริงๆป่ะตอนยืนถ่ายคลิปนี้อยู่อะ รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันอะ เหมือนอยู่ในเทพนิยายอะ เข้าใจแล้วแบบความสวยของ Switzerland มันเป็นยังไงอะ มันสวยกว่าในรูป มันสวยกว่าในวิดีโอ มันสวยกว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นตามสื่อไม่รู้กี่เท่าอะ มันสวยกว่านั้นมากๆ แล้วก็บรรยากาศของจริงมันดีกว่านั้นมากๆอะ เนี่ยคือทุ่งหญ้า แล้วดูบรรยากาศมันสงบอะ ลองจินตนาการว่าแบบเราเป็นเด็กที่เติบโตมาในบรรยากาศแบบนี้ คงดีเนาะ หรือเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย คงไม่ย้ายไปไหนอะ เอาจริงๆ คือถ้าใครจะเดินเล่นรอบหมู่บ้านอะก็ได้นะ คือหมู่บ้านมันก็มีอะไรให้เดินดูอยู่แหละ แต่ว่าเราอะมาต่อแถวเพื่อที่จะซื้อตั๋วขึ้นไปดูทะเลสาบ จริงๆอะอยากขึ้นไปยอดนั่นแหละ แต่ว่าเราอะใส่รองเท้าแตะมา แล้วบนยอดเขาอะมันมีแต่หิมะ ก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะ เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าแตะเราไปเดินบนหิมะอาจจะลื่น อันนี้ก็จะเป็นวิวมองลงไปจากเคเบิล ก็จะเห็นเป็นวัวเล็มหญ้า แล้วก็จะเห็นแบบต้นไม้ภูเขาสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศคือมันแบบดีมากๆอ่ะ อันนี้ค่าขึ้นเคเบิลก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ฟรังหรือประมาณ สองพัน กว่าบาท สถานีที่เราขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นทริปเซ มันก็จะเป็นสถานีที่มีทะเลสาบเป็นหลักเนาะ อาจจะยังไม่ได้แบบถึงยอดเขาขนาดนั้น แต่เราว่าที่สถานีเนี้ยก็สวยอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเปิดออกมาก็จะเจอมุมแบบเนี้ย คือสวยอะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้คือฟรีสไตล์เลย คืออยากเดินไปไหนอยากทำอะไรก็ทำเลย เราจ่ายเงินมาแล้ว แล้วนี้เราก็มาดูต้นไม้ โห บรรยากาศเหมือนแบบความฝันในวัยเด็กเรามากเลยอะ เขียวๆขจีแบบนี้ แล้วก็แบบมีต้นไม้สีสันสวยงาม แล้วเราก็จะเดินไปที่ทะเลสาบกัน เพราะว่าสถานีนี้จุด signature ก็คือทะเลสาบ แล้วมันมีหลายทะเลสาบมาก ไม่รู้ทะเลสาบไหน แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นทะเลสาบนี้แหละ ที่คือทะเลสาบทริปซี่ หรืออาจจะไม่ใช่ แต่เราว่าใช่นะ เพราะรู้สึกมันสวยอะ แล้วก็เป็นทะเลสาบแรกที่เดินมาแล้วก็เจอเลย แล้วก็เราอะเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆ ระหว่างทางเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่น้ำตกกัน แต่ก่อนจะไปน้ำตกอะเราก็ขอดื่มด่ำกับวิวทะเลสาบก่อน เพราะว่านี่คือทะเลสาบแรกที่เรามาเห็นเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมาก คือมันจะเป็นทะเลสาบแล้วก็ฉากหลังอะจะเป็นวิวภูเขา คือมันอลังการงานสร้างมาก คือเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ได้ลงตัวสุดๆ เดี๋ยวไปดู ดื่มด่ำบรรยากาศเรียบร้อยก็ได้เวลาที่เราจะเดินไปน้ำตกสักที ตอนแรกว่าจะเดินขึ้นไปไอ้ตรงหิมะนั่นด้วยที่มันเป็นหย่อมๆอ่ะ เออแบบไปเห็นสักนิดนึงก็ยังดี แต่คิดดูอีกทีนึงไปน้ำตกก่อนดีกว่า เออเนี่ยระหว่างทางก็จะมีน้ำที่มาจากน้ำตกนั่นแหละ คือสวยอ่ะ เนี่ยมันจะตัดผ่านแบบนี้แล้วน้ำใสมาก ใสบริสุทธิ์กินได้ไหมไม่รู้ ดูความใสนั้นสิ ใสน่ากินเวอร์ และนี่ก็คือวัว Switzerland เห็นแบบใกล้ชิดเหมือนเซเลบริตี้ คือกล้าพูดว่าวัวที่นี่คุณภาพชีวิตดีกว่าฉันอีก ฉันคนถ่ายต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาดูพวกมันกินหญ้าอย่างสบายใจ อ่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นทางไปน้ำตก ไม่ค่อยมีคนมาเลยอะ หรือเขาไม่ให้มา มันก็ไม่มีทางกั้นไว้นะ เออ เราก็เดินมาเรื่อยๆอะเนาะ ตามแม่น้ำมา เพราะว่าอยากเห็นไง เห็นแบบเห็นอยู่ไกลๆว่ามันมีน้ำตกอยู่ตรงนี้ ก็เลยอยากมาดูใกล้ๆว่าจะเป็นยังไง ระหว่างทางก็กินลมชมวิวไปเรื่อยๆ ก็เลยเดินไม่ถึงสักที เนี่ยมันก็จะมีแบบดอกไม้ผีเสื้อ ถ่ายรูปตลอดทางอะ จะเอาเวลาไหนไปถึงก่อน คือจริงๆอะระยะทางมันไม่ได้ไกลมากนะ แต่คือเราอะเดินแล้วก็หยุดถ่ายรูป เดินแล้วก็หยุดถ่ายวิดีโอ อย่างเงี้ยทั้งทาง ก็เลยเดินไม่ถึงสักที ก่อนมาใช่ไหม คือคิดว่าถ้ามาถึงนะ จะไม่ถ่ายรูปเยอะเลย จะดื่มด่ำกับบรรยากาศตรงนั้นให้ได้มากที่สุด จะซึมซับกับบรรยากาศตรงหน้าเรา แต่พอมาถึงจริงๆ เราก็ถ่ายเยอะอยู่ดี ก็ทำไมอ่ะ เราก็สามารถซึมซับบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ พร้อมเก็บความทรงจำไปพร้อมกันได้ถูกไหม เออ ทำไมเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อเราสามารถทำมันได้ทั้งสองอย่าง นั่นแหละผลก็เลยเป็นแบบเนี้ย น้ำตกอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ แต่ก็เดินไปไม่ถึงสักที เพราะมัวแต่ถ่ายรูป ฟิลนั้นเลย ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ใกล้น้ำตกมากขึ้น ก็จะเห็นลำธารจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแหละ เนี่ยเราก็จะเดินมาที่น้ำตกแล้วเราก็เอามือลองไปแบบจุ่มๆน้ำดูว่าเออมันจะเป็นยังไงนะ คือน้ำเย็นมากนะ เล่นไม่ได้ ตายแน่ถ้าเล่นอ่ะ คือแข็งแน่นอน เหมือนแบบน้ำแข็งที่มันละลายอ่ะ อันนี้เราก็นั่งซึมซับบรรยากาศไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เหลือบไปเห็นป้ายอะไรสักอย่าง เขียนว่ามันสามารถขึ้นไปได้ แต่ว่าต้องเดิน สิบห้า นาทีแล้วมีหรือที่เราจะไม่ทำ เพราะว่าอยากรู้ไง ต้นน้ำมันจะเป็นยังไง นี่ก็เลยเอาเลยจ้า ขึ้นไปเลย เนี่ยก็จะได้เห็นวิว เออ แล้วก็จริงๆอะอยากเห็นวิวจากด้านบนด้วย ว่าถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วมองลงมา มันจะเป็นแบบไหน ทางก็ไม่ได้เดินยากมากนะ คือมันมีความชัน แต่มันแค่ สิบห้า นาทีไง เนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบสงบ ได้อยู่กับธรรมชาติเต็มที่มาก คือไม่ค่อยมีคนเดินขึ้นมา แล้วก็ยิ่งพอใกล้น้ำตกอะน้ำมันยิ่งสาดกระเซ็นมาโดนเราอะมันก็จะออกแบบเย็นๆนิดนึง แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีมานั่งให้นั่งพัก แล้วก็สามารถมองลงไปเห็นวิวด้านล่างได้ แต่ถามว่าไอ้จุดที่เป็นต้นน้ำของมันเนี่ย มันคุ้มค่าที่จะขึ้นมาไหม นี่คิดว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะ สิบห้านาทีเดินขึ้นไปแบบบนต้นน้ำอะมันไม่ได้แบบ <laughs> มีอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็แล้วแต่คนอีกอะแหละว่าว่าชอบไหม ถ้าแบบสิบห้านาทีไม่เสียหายอะไรจะขึ้นมาดูวิวด้านบนก็ดูได้ แต่ว่าถ้าอยากไปดูต้นน้ำเลยอะนี่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้สวยขนาดนั้น คือตอนแรกคือแบบคาดหวังไงว่าข้างบนอะมันน่าจะแบบมีต้นน้ำหรือมีอะไรที่สวยกว่านี้ แต่จริงๆคือมันไม่มีอะเดี๋ยวพาไปดูด้านบน เนี่ยตรงเนี้ยก็คือสิ้นสุดแหละ ทางเดินมันมาสิ้นสุดที่ตรงเนี้ยแหละ ตรงนี้ก็คือต้นน้ำเห็นปะมันดูไม่มีอะไรเลย มันเหมือนแบบเป็นพื้นที่ แล้วก็มีทุ่งหญ้า แล้วก็มีหิน มีลำธาร มีสะพาน มีแค่นี้แหละ หรือจริงๆมันเดินขึ้นไปได้อีก แต่เหมือนมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะ เพราะเห็นคนเขาหยุดกันแค่ตรงนี้อะถามว่าสวยไหมมันก็ยังสวยอยู่ แต่ถามว่าคุ้มไหม แล้วแต่พิจารณา แต่ขึ้นมาก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าได้มานั่งเห็นวิวจากด้านบนแล้วก็มาเห็นต้นน้ำน้ำตกแบบใกล้ชิด เออ จะว่าคุ้มก็คุ้มนะ ถ้ามองให้มันคุ้มมันก็คุ้มอะขึ้นมาแล้วก็นั่งพักได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรใดๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูรอบทะเลสาบด้านล่างแล้วว่ามันจะมีอะไรบ้าง ระหว่างทางก็มาดูน้องวัวกันก่อน วัวที่นี่เขาจะมีกระดิ่งที่คอด้วย แล้วเสียงเวลามันเดินอะเสียงมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คือเราก็ถามเพื่อนว่าทำไมมันแบบทำไมต้องเอาไปติดให้มันดังแบบนี้ เขาบอกว่าเผื่อจะได้รู้ไงว่าวัวมันไปไหนเนาะ ชีวิตพวกนางดีนะว่าไม่ได้ กินหญ้าเสร็จแล้วก็นอน เออทำไมแบบเราไม่ทำไมเราไม่ทำตัวกันให้เหมือนวัวเนาะทำไมเราต้องทำงานด้วย ไม่เข้าใจ อ่ะอันนี้เราก็กำลังจะเดินไปอีกจุดจุดหนึ่งมันจะมีหิมะขังอยู่นิดหน่อย คือแบบก็ไม่ได้ตั้งใจมาเล่นหิมะหรอกแต่ไหนๆก็เดินผ่านมาแล้ว ก็อยากไปลองจับจับปั้น snowman ดู แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แต่พอใกล้อ่ะมันมีเหมือนแบบเชือกกั้นไว้ เราก็เลยไม่กล้าเดินออกไป แล้วก็เดินกลับ แล้วเพื่อนเราอ่ะบอกว่าไอ้เชือกนั้นอ่ะมันกั้นวัวมันไม่ได้กั้นคนมันกั้นไม่ให้สัตว์ออกไป แต่คนอ่ะออกไปได้ เราก็ไม่รู้เนาะเราก็นึกว่ามันกั้นเรา เราก็เลยไม่ได้ออกไปเล่นหิมะเลย ก็เลยได้แต่ถ่ายรูปอยู่ห่างๆแบบนี้แหละ คือเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดินกลับไปแล้วเราก็ขี้เกียจเดินขึ้นมาแหละ ทางมันก็ชันอยู่ระดับหนึ่ง ก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อจากเนี้ยเราก็จะลองไปเดินดูกันว่าที่เนี่ยมันยังมีอะไรให้ดูอีก คือนอกจากทะเลสาบอะมันยังมีอะไรอีกไหม เพราะว่ายังเดินไม่รอบเลยไง เหมือนพอเราเดินมาเราก็หักมาที่น้ำตกเลย แต่คนอื่นอะเขาจะไปอีกทางนึง จริงๆอะมันเดินเทรลได้นะ เหมือนแบบมันสามารถเดินขึ้นไปได้ถ้าเราไม่เหนื่อยอะ เดินขึ้นไปอีกสถานีนึงถ้าจะเดินขึ้นไปอะก็เดินได้ แต่เราคิดว่าเราไม่น่าจะมีความสามารถในการเดินชันขนาดนั้น ในเวลาจำกัดแบบนี้ได้ ก็เลยเอาเท่าที่เราเดินไหวอ่ะ อืม อันนี้ก็เดินมาเจอเหมือนเป็นร้านไอศครีม แล้วก็มากินไอศครีมกัน ไอศครีมที่เนี่ยจะราคาประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาท แล้วดูวิวดิ คือกินไอศครีมกับวิวแบบนี้ เลิศเนาะ คือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้กินไอศครีมที่วิวสวยแบบนี้อะ แล้วก็ข้างๆร้านก็จะมีแพะ ไม่รู้เขาเลี้ยงไว้หรือว่าเป็นแพะธรรมชาติ น่าจะเลี้ยงไว้แหละ ถ้ากั้นกรงไว้ขนาดนี้ ดูมันน่ารักกันมากอะ แล้วก็ระหว่างกินไอติมใช่ป่ะ เราก็เดินเล่น เราก็เดินตอกแต๊กเดินไปเดินมา แล้วก็ไปเจอสถานีนึง มันสามารถขึ้นไปข้างบนอีกได้อะ แล้วก็ราคามันไม่ได้แรงมาก ก็คือถ้ามีสวิตพาสอะ มันห้าฟรัง ก็ประมาณสองร้อยบาท แล้วก็ถ้าไม่มีสวิตพาสอะ สิบฟรัง ก็ ประมาณสี่ร้อย เราก็รู้สึกว่าเออราคามันก็ไม่ได้แรงมากเนาะ หลักร้อยอะเนาะ หลักร้อยใน Switzerland เออ ก็เลยเอาเลย ก็เลยขึ้นมา มันก็จะเป็นที่นั่งแบบห้อยขา แล้วก็เปิดประทุน จะบอกไงดี มันไม่ได้เป็นกระเช้าแบบปิด คือจะปิดก็ได้แหละ แต่มันก็สามารถแบบเปิดได้เหมือนกัน แล้วเราก็นั่งห้อยขารับลมชมบรรยากาศ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนแบบวิวหิมะ ไอเป็นหิมะแบบหลอมแหลมอะ ไม่ได้หิมะเยอะๆ คือถ้าอยากเห็นหิมะเยอะๆต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก แล้วก็ขึ้นไปที่ยอดเขา ถ้าขึ้นไปยอดเขาเลยอาจจะประมาณ สี่พัน กว่าบาท อืม อันนี้เราก็ เหมือนแบบมาที่สถานี เอ่อ ทริปซี่ เอ่อ ทริปเซ่ แล้วก็ นั่งขึ้นมาอีก สี่ร้อย เพื่อเป็นอีกสถานีหนึ่ง นะ ชื่อสถานีตามนี้ แล้วก็เดินออกไปมาดูว่าสถานีนี้มีอะไรบ้าง เหมือนสถานีนะเป็นสถานีเล็กๆ ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้ห่างจากไอ้ด้านล่างมากด้วย คือจะเดินขึ้นมาก็เดินได้ เอาจริงๆ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามันชัน มันก็จะมีแบบหิมะปะปลาย บรรยากาศก็จะเริ่มเย็นๆมากกว่าด้านล่าง มันก็ยังสามารถแบบเดินใส่เสื้อแขนสั้นได้อยู่ แล้วก็จะมีเหมือนแบบร้านอาหาร แล้วก็มีคนไปเดินเล่นหิมะ เราก็เลยว่านั่นแหละ เราก็จะไปเดินเล่นหิมะด้วย ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้พลาดหิมะจากด้านล่างใช่ไหม อันนี้หิมะเต็มไปหมดเลย ก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ามีหิมะอยู่ เนี่ยเราก็จะเดินไป แล้วก็ ไปเหยียบย่ำหิมะ แล้วก็จะปั้นสโนว์แมนใช่ไหม แต่คือมันเย็นมาก ก็เลยปั้นไม่ได้ แต่หิมะด้านบนนี้มันก็ไม่ได้แบบ จะขาวสวยอะไรขนาดนั้นนะ คือมันก็เหมือนแบบมีรอยเหยียบรอยย่ำมีเป็นรอยแบบ ดินโคลน ดินโคลนไหม ไม่น่าจะมีโคลนนะบนนี้ นั่นแหละ แต่มันไม่ได้แบบขาวสวยอะไรขนาดนั้น ถ้าวันนี้เราไม่ได้ใส่รองเท้าแตะมานะ ก็รู้สึกว่าอาจจะขึ้นไปบนยอดเขานั่นแหละ เพราะว่าบนยอดเขาทิลิสอะมันจะมีเหมือนแบบเป็นถ้ำน้ำแข็งอะก็อยากเดินไปอยู่ แต่พอลองแบบ search ใน Google ถาม ChatGPT ว่าแบบฉันสามารถใส่รองเท้าแตะขึ้นไปได้ไหม ChatGPT บอกว่าไม่แนะนำอย่าเลยดีกว่า แล้วก็กลัวแบบหิมะกัดเท้าด้วย ก็เลยไม่ขึ้นดีกว่า เพราะว่าอากาศบนนั้นอาจจะหนาวกว่านี้ แล้วก็ร่างกายเราไม่ใช่ร่างกายเสื้อผ้าเราไม่ได้พร้อมขนาดนั้น เพราะเราใส่แขนสั้นมา ด้วยความที่ Switzerland มันอากาศร้อนไงก่อนหน้านี้ก็เลยคิดว่า มันไม่น่าจะหนาวอะไรขนาดนั้นอะ ก็เลยเอามาแค่เสื้อคลุมบางๆ ไม่น่าจะช่วยกับความหนาวบน หิมะด้านบนได้ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มีหิมะที่เรายืนอยู่กันตรงเนี้ยก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นนะ แค่มันเย็นๆ มันเป็นเย็นแบบเย็นสบายอะไม่ได้เย็นแบบว่าหูหนาวแบบทนไม่ได้อะไรแบบนั้น อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปหามุมถ่ายรูป มาถึงก็ต้องถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปกับ Switzerland ไม่รู้กี่รูปแล้ว เป็นพันรูปแล้ว ถ่ายเยอะมากวันเนี้ย เนี่ยแล้วก็มานั่ง ใครใครเดินก็เดิน ส่วนเราจะนั่งแล้วก็ดูวิว วิวโคตรสวย เหมือนอยู่ในฝันแบบจริงๆอะเหมือนวันนี้ฝันอยู่อะอันนี้คือความจริงใช่ไหม ตอนนั้นคือแบบคิดในหัวแบบโห อันนี้คือความจริงจริงๆเหรอ เรานั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอ คือมันสวยมาก สวยแบบหยุดหายใจเป็นแบบนี้นี่เอง นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยบรรยากาศริมทางเดิน ถ้าแบบว่าออกกำลังกายแล้วออกด้วยวิวแบบนี้นะ คงจะแบบหุ่นดี คงจะแบบ ยังไงอะสุขภาพแข็งแรงอะเพราะว่ามีแรงในการออกกำลังกายทุกวัน ดูวิวดิ เดินมาเรื่อยๆตรงนี้ก็มาเจออีกหนึ่งทะเลสาบ ไม่ใช่ทะเลสาบเดิมแหละ อันนี้เป็นทะเลสาบใหม่ มุมเนี้ยถ่ายลงไปอะสวยมาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าถ่ายออกมา มันจะเป็นประมาณไหน สำหรับเราเราว่าวิวทะเลสาบเนี่ยก็คือเหมือนเป็นจุด signature ของสถานีนี้แล้วอะสำหรับเราเราชอบตรงนี้ที่สุด แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าข้างบนอะมันเป็นสถานีเล็กๆ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรมาก เดินแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็คือใช้เวลาไม่นานแล้วก็เดินลงมาด้านล่าง แล้วก็กลับมาดูแพะเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้กำลังจะเดินกลับไปที่สถานีเพื่อลงไปที่รถแล้วก็กลับบ้านใช่ไหม เออ แล้วก็เดินวนรอบทะเลสาบอีกสักรอบหนึ่ง อันนี้เพื่อนเราบอกว่าให้ถ่ายไว้ ก็คือมันจะเป็นแบบสีแบบ contrast กันอะอันนึงแบบสีฟ้า อันนึงสีน้ำตาลอะไรเงี้ย มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ตอนลงมาที่สถานีอ่ะ มันจะมี map อันนึง มันจะเป็น map แล้วก็บอกสถานที่ต่างๆ ว่ามันมีสถานที่ไหนบ้าง ให้เราแบบว่าไปตามเก็บตามปั๊มอะไรอย่างเงี้ย คือรอบทะเลสาบแบบมันจะมีจุดแบบให้ความรู้ต่างๆอ่ะใช่ป่ะ แล้วเราอ่ะเพิ่งมาเห็นตอนที่กลับบ้านไปแล้วอ่ะ เออ ถ้าเห็นถ้าแบบเปิดอ่านสักนิดนึงก่อนตอนอยู่บนภูเขาอ่ะ มันคงจะแบบเป็นการเที่ยวที่สนุกกว่านี้เนาะ คือถ้าใครไปอ่ะก็ลองแบบหา map นั้นดู แล้วก็มันจะมีแบบให้สแตมป์ให้นั่นให้นี่อ่ะ น่าจะสนุกดีนะ เหมือนเกมล่าสมบัติประมาณนั้น เราอ่ะมีเวลาแค่สองวันใน Switzerland ใช่ไหม คือน้อยเนาะ ก็คือตั๋วมันถูกอยู่แค่นั้นนะนะ ก็เลยได้มาแบบแค่นี้แหละ ก็คือเรามีเวลาแค่สองวันใน Switzerland ก็รู้สึกว่าการมาใช้เวลาหนึ่งวันที่เนี่ย เราไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยนะ คือรู้สึกชอบมาก เป็นหนึ่งวันที่เรารู้สึกว่าเราเลือกมาดีมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สถานที่เที่ยวชื่อดัง หรือเป็นภูเขาชื่อดังแบบที่คนรู้จักกันอะบางคนอาจจะไม่รู้จัก Engelberg หรือไม่รู้จักแบบทีลิสด้วยซ้ำอะแต่ว่ามันมีอะไรให้ให้ดูให้เห็นเยอะมากอะสำหรับเราหนึ่งวันที่นี่คือคุ้มจริงๆ แล้วเราก็ชอบที่นี่มากๆด้วย ก็คือให้เลือกอีกครั้งหนึ่งก็ยังเลือกมาที่นี่เหมือนเดิม แล้วก็ภูเขาดังๆ ก็ค่อยไปรอบอื่นเนาะ เนี่ยแหละ แล้วก็จบกับเอ่อที่นี่ไปประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็จะสรุปให้ท้ายคลิป แต่ว่าค่าโรงแรมเนี่ยอาจจะไม่มี แต่ก่อนหน้าเนี่ยเราเคยจองโรงแรมไว้มันคืนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทที่สลิตเบิร์ก แต่ว่าเพื่อนเราอ่ะบอกว่าให้มาพักกับเพื่อนได้ ก็เลยยกเลิกโรงแรมไป นั่นแหละ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีนึงว่ามาใช้จ่ายที่ Switzerland เนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็ปิดท้ายกันไปด้วยวิวของอ่าทางลงเคเบิลเนาะ เป็นน้องวัวกินหญ้าเหมือนเดิม